สวัสดีเหล่าแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกันอีกแล้วกับครอบครัวโกมินิกกับผมบิ๊กต้นสปอร์ตแมนมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ @jd25 คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆคุณภาพดีๆในทุกๆวันครบจบในที่เดียวครับไม่ว่าจะเป็นรายการชุดเดี่ยวเน้นหรือเป็นรายการบอลสดและสำหรับในค่ำคืนนี้ครับเป็นวันศุกร์หวังว่าจะเป็นวันศุกร์หรรษานะครับผมเองก็คัดสรรมาเหมือนเดิม3คู่นำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์นะครับต้องฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันออฟเฟนไฮม์ครับพบเจอกับทางด้านของโคโลนจะเตะกันในเวลา 1:30 นนะครับการพบเจอกันมาของคู่นี้นะครับจัดได้ว่าบอลสูสีผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาออฟเฟนไฮม์นะครับผลงานเนี่ยออกมาไม่ดีนักนะครับ5นัดในลีกที่ผ่านมาชนะ2เสมอ1และแพ้ไป2เกมได้9เสีย11นะครับเกมในบ้านจากสถิติก็ยังไม่ค่อยดีเหมือนกันส่วนทีมเยือนอย่างโคโลนนะครับผลงานก็ไม่ดีเช่นกันนะครับ5นัดในลีกเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2เหมือนกันเปรียบเลยนะครับได้10เสียไป9เกมเยือนครับจากสถิติล่าสุดถือว่าพอดูได้นะครับแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ถ้าเอาฟอร์มมาเทียบกันเนี่ยผมมองว่าไม่ดีด้วยกันทั้งคู่แต่ถ้าเรามองจากกระแสที่มาในวันนี้ครับมันไปทางด้านของเจ้าบ้านออฟเฟนไฮม์จริงแต่ก็ยังมองว่ายังไม่ค่อยน่าไปนะครับเพราะคู่นี้มันบอลสูสีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครับเลือกมองทางด้านของโคโลนนอกบ้านได้เลยผมเชื่อว่าบุกไปวันนี้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับและคู่ที่2นะครับจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษบอร์นมัธนะครับพบเจอกับทางด้านของฟูแล่มเตะกันในเวลา 2:00 นนะครับคู่นี้ครับพบเจอกันมาเนี่ยทรงบอลบ้านใครบ้านมันอยู่แล้วบอร์นมัธนะครับผลงานในลีกเนี่ยถือว่าพอดูได้6นัดนะครับชนะ3เสมอ2หลุดแพ้ไป1เกมได้8เสียไป7เกมในบ้านก็เล่นดีพอควรเลยส่วนทางด้านของฟูแล่มนะครับเพิ่งแพ้กับแอสตันวิลล่ามา3-1นะครับในลีกเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีนัก6นัดนะครับชนะเสมอแพ้อย่างละ2เกมนะครับได้7เสียไป8และสถิติการเล่นเกมเยือนเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีด้วยแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เอาฟอร์มมาเทียบกันก็มองว่าทางด้านของบอลมัดดีกว่าและมองจากกระแสนะครับหรือสถิติ head to head ไม่ต้องคิดกันมากเลือกมองเจ้าบ้านบอลมัสได้เลยครับผมเชื่อว่าในบ้านจะสามารถเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนและคู่สุดท้ายนะครับเป็นลาลิกาสเปนโอซาซูน่าครับพบเจอกับทางด้านของเกตาเฟ่เตะกันในเวลา 2:00 นนะครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันมาเนี่ยจะเป็นเกตาเฟ่ผู้มาเยือนนะครับที่มักจะทำผลงานได้ดีกว่าโอซาซูน่านะครับเพิ่งแพ้กับเบติสมา2-0นะครับในลีกเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีนัก7นัดนะครับชนะ2เสมอไป1หลุดแพ้ไปถึง4เกมเลยเสีย7ได้5แต่สถิติการเล่นเกมในบ้านออกมาค่อนข้างดีส่วนทางด้านของเกตาเฟ่นะครับมีผลงานที่ค่อนข้างดูดีกว่านะครับชนะ3เสมอ2หลุดแพ้ไป2จาก7นัดได้8เสียไป9แต่สถิติการเล่นเกมเยือนครับออกมาไม่ค่อยดีนักสำหรับคู่นี้ครับก็มองว่าบอลสูสีละกันเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ตัดสินใจลำบากเนาะให้เลือกมองสกอร์สูงไว้ อุ่นใจที่สุดนะครับสำหรับคู่นี้และ 3 คู่นะครับที่ผมคัดสรรมาให้นะครับมีให้เลือกมองทางด้านของโคโรนบอลมัดสกอร์สูงโอซาซูน่าถ้าเกิดยังไม่มากพอนะครับสามารถอัดเจดี25เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้ครอบครัวโกมินิกยินดีต้อนรับทุกๆคนครับก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ